สวัสดีครับนี่คือ insight NEWS เล่าข่าวการเมือง ศาลฎีกาสั่งจำคุกธาริตคนฟ้องเอาผิดสุเทพอภิสิทธิ์แต่คดีสลายชุมนุมถูกดองหลังรัฐประหาร 57 วันที่ 10 กรกฎาคม 2566 สื่อหลายสำนักเช่นไทย PBS Daily News และอื่นๆรายงานตรงกันว่าศาลฎีกายืนตามศาลอุทธรณ์สั่งจำคุกนายธาริตเพ็งดิษฐ์อดีตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ DSI 2 ปีไม่รอลงอาญาโดยให้ความเห็นว่าธาริตมีเจตนากลั่นแกล้งให้นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีและนายสุเทพเทือกสุบรรณอดีตรองนายกรัฐมนตรีให้ได้รับโทษทางอาญา จากนายธาริตใช้อำนาจในฐานะอธิบดี DSI สั่งฟ้องโดยไม่ผ่านปปช.และได้ยกคำร้องที่นายธาริตยื่นคำร้องต่อศาล3ฉบับคือขอคัดค้านองค์คณะผู้พิพากษาศาลฎีกาที่ได้พิจารณาในคดีนี้ฉบับที่2ขอให้ศาลเลื่อนอ่านคำพิพากษาเนื่องจากการยื่นคำร้องขอให้ศาลฎีกาส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความตามมาตรา 157 และ 200 ที่ถูกยื่นฟ้องว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่รวมทั้งการขอเปลี่ยนองค์คณะผู้พิพากษาและฉบับที่ 3 ขอเปลี่ยนคำให้การเดิมจากเดิมที่ให้การรับสารภาพขอกลับคำให้การเป็นปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเหมือนเดิมส่วนพันตำรวจโทวรรณพงษ์ คชรัตน์อดีตหัวหน้าชุดสอบสวนคดีการเสียชีวิตของประชาชนและเจ้าหน้าที่รัฐจากเหตุรุนแรงทางการเมืองปี 2553 พันตำรวจตรียุทธนาแพรดำและร้อยตำรวจเอกปิยะรักษกุลในฐานะพนักงานสอบสวนเป็นจำเลยที่2ถึง4ศาลยกฟ้องโดยให้เหตุผลว่าจำเลยไม่มีเจตนากลั่นแกล้ง ภายหลังจากมีการตัดสินในห้องพิจารณาคดีแล้วเจ้าหน้าที่ศาลได้นำตัวธาริตส่งให้กับเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์นำตัวเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพภายในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลจากประชาไทย อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ